ห้า สิ่งต้องมีถ้าอยากขายดีด้วย packaging ออกแบบ packaging ให้โดนใจจำง่ายด้วย ห้า สิ่งนี้ครับ packaging เป็นส่วนสำคัญอันดับแรกนะครับในการพบกันระหว่างลูกค้าและสินค้า แน่นอนนะครับว่าความประทับใจเมื่อแรกพบเนี่ยมันจะนำไปสู่เรื่องของการจดจำที่ดีและการตัดสินใจซื้อแบรนด์และสินค้าไปในคราวเดียวกันเลยนะครับถ้า packaging นั้นๆทำหน้าที่ได้อย่างครบถ้วนและสมบูรณ์แบบ ห้า สิ่งนี้นอกจากทำให้โดนใจและยังสามารถสร้างความประทับใจจดจำแบรนด์คุณได้ง่ายและยังสามารถจดจำส่วนประกอบอื่นๆของแบรนด์ได้ไปในคราวเดียวกันเราไปดูนะครับว่า ห้า สิ่งต้องมีถ้าอยากขายดีด้วย packaging มีอะไรกันบ้างครับไปดูกันทีละข้อเลยครับข้อหนึ่งนะครับ key brand หรือการออกแบบแบรนด์ให้จดจำได้ง่ายนะครับในที่นี้ผมจะพูดถึงเรื่องของแบรนด์บน packaging เท่านั้นนะครับซึ่งประกอบไปด้วย สอง ส่วนนะครับก็คือเรื่องของชื่อแบรนด์แล้วก็โลโก้นะฮะชื่อแบรนด์เนี่ยชื่อยิ่งสั้นก็ยิ่งจดจำได้ง่ายนะฮะสั้นกระชับจำง่ายถ้ามันมีความหมายหรือเสียงพ้องที่เกี่ยวข้องกับแบรนด์หรือสินค้าของเราได้ก็จะยิ่งดีนะครับจะให้ช่วยจดจำได้ง่ายมากขึ้นด้วยนะครับส่วนที่สองคือเรื่องของโลโก้นะฮะเราจะออกแบบแบบไหนอย่างไรก็ได้ให้เป็นหวือหวาแต่ว่าต้องสอดคล้องหรือเหมาะสมกับแบรนด์และสินค้าของเรานะครับที่สำคัญที่สุดคือต้องใช้งานได้ง่ายนะครับไม่สมควรจะมีการใช้งานที่หลากหลายรูปแบบมากเกินไปนะฮะอาจจะมีแค่ หนึ่งถึงสอง ก็เพียงพอนะฮะจะได้สามารถใช้ซ้ำๆและจดจำได้ง่ายๆด้วยนะครับสอง Key Color หรือสีหลักที่โดดเด่นนะครับสีนี่เป็นส่วนช่วยทำให้ถูกจดจำและบอกต่อแบรนด์และสินค้าของเราได้ง่ายมากที่สุดเลยนะครับนั่นหมายความว่าถ้าเราใช้สีหลักเพียงแค่สีเดียวหรือสีหลักเนี่ยมีพื้นที่มากกว่าสีอื่นๆเยอะมันก็สามารถช่วยทำให้จดจำแบรนด์ของเราได้ง่ายกว่าหลากหลายสีมากเลยนะครับลองจินตนาการดูนะครับว่าถ้าคือสินค้าของคุณเนี่ยมีหลากหลายรสชาติหลากหลายคุณสมบัติหลายหลายฟังก์ชันนะฮะและเรียงรายกันอยู่บน shelf เนี่ยสีหลักเพียงแค่สีเดียวแต่ต่อเนื่องกันนะมันสามารถช่วยให้มันเกิด shelf impact เกิดความโดดเด่นและจดจำสีของแบรนด์คุณได้อย่างง่ายดายเลยนะครับสาม Key Structure หรือโครงสร้างที่แตกต่างส่วนนี้เป็นส่วนที่สังเกตได้ง่ายที่สุดเลยนะครับส่วนนี้เราคงต้องต้องทำการบ้านกันนิดหนึ่งนะครับว่าสินค้าประเภทเดียวกันกับเราหรือ category เดียวกันกับเราเนี่ยเขาใช้โครงสร้างประเภทไหนกันอยู่นะครับก็อาจจะใช้เป็นถุงกันหมดเราอาจจะใช้เป็นถุงที่แตกต่างเช่นเป็นถุงทรงสูงกว่าหรืออาจจะไปเหนือกว่านั้นคืออาจจะเป็นกระป๋องเป็นกล่องเป็นต้นนะเพื่อให้เกิดความโดดเด่นจดจำง่ายแล้วก็แตกต่างโดยสิ้นเชิงนะครับสี่นะครับ Key Visual หรือภาพประกอบที่ดึงดูดนะครับส่วนนี้จะทำให้ลูกค้าเข้าใจว่าสินค้าของเราเนี่ยคือสินค้าอะไรและก็มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับภาพประกอบนั้นอาจจะบ่งบอกถึงความอร่อยแบบถึงที่สุดหรือความทันสมัยล้ำกว่าใครแบบที่โดนใจกลุ่มเป้าหมายกันเลยนะครับแต่การจะออกแบบภาพประกอบได้นั้นจะต้องเข้าใจสินค้าได้ดีทีเดียวแล้วก็ต้องเข้าใจกลุ่มเป้าหมายได้ดีมากด้วยเช่นกันนะครับเพราะไม่ได้หมายความว่าภาพประกอบภาพประกอบนึงจะสามารถใช้ได้กับทุกๆกลุ่มเป้าหมายต้องใช้อย่างเหมาะสมหรือทำมาอย่างเหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายนั้นๆเท่านั้นนะครับห้าครับ Key Selling Point หรือจุดขายหลักของสินค้านะครับส่วนนี้เราจะบ่งบอกเรื่องของความดีงามของสินค้าของเราหรือความแตกต่างจุดขายของเรานั่นเองว่ามีความแตกต่างจากคู่แข่งอย่างไรนะครับซึ่งอาจจะเป็นข้อมูลทางด้านวิชาการข้อมูลที่น่าเชื่อถือหรือข้อมูลที่เหนือกว่าคู่แข่งนะครับอย่างเช่นไขมันต่ำไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ น้ำตาลน้อยหรือว่าแคลเซียมสูงนะฮะแต่ถ้าเกิดมีข้อมูลที่เป็นตัวเลขได้ก็จะดีมากเลยครับจึงสามารถที่จะเปรียบเทียบกันได้ชัดเจนนะฮะหรือในหลายๆสินค้าก็อาจจะไม่ได้มีอะไรประเภทนี้ก็เป็นจุดขายได้เช่นแผ่นบางกรอบกรอบนอกนุ่มในหอมสดชื่นยาวนานทนทานมากว่าสิบปี หรืออะไรต่างๆนี่ก็สามารถเป็นเป็นจุดขายได้แต่ขอให้เป็นจุดขายที่แตกต่างหรือน่าสนใจกว่าคู่แข่งได้ชัดเจนนะฮะที่สำคัญที่สุดก็คือขอให้เป็นจุดขายที่แตกต่างและเอามาแค่จุดเดียวก็พอนะถ้าเราเอามาทั้งหมดเลยเนี่ยมันก็อาจจะทำให้แทนที่จะจดจำเราได้ก็กลับเป็นอาจจะจดจำเราไม่ได้เลยนะครับเพราะว่ามันข้อมูลเยอะเกินไป ถ้าลูกค้าเห็น packaging ที่โดดเด่นออกมาจากกลุ่มสินค้านะฮะดึงดูดให้เขาเดินเข้ามาหาสินค้าของเรา เห็นภาพที่น่าสนใจเชิญชวนให้หลงใหล จุดขายที่สนับสนุนสินค้าอย่างชัดเจน สีและแบรนด์ที่จดจำได้ง่าย นั่นหมายความว่า packaging ของเราทำหน้าที่ทำให้โดนใจไปมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ถ้าลูกค้าซื้อไปแล้วติดใจ packaging ยังช่วยทำให้เกิดการซื้อซ้ำหรือบอกต่อได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ เพราะทุกขั้นตอนที่เราออกแบบกันมาได้คำนึงถึงการจดจำของลูกค้าเป็นหลักแล้วนั่นเองครับ ลูกค้าจดจำแบรนด์และสินค้าของเราได้ เราก็ขายของได้ง่ายขึ้นนะครับผม ครับนั่นคือ ห้า สิ่งต้องมีถ้าอยากขายดีได้ด้วย packaging นะครับ packaging design ต้องไม่ใช่แค่สวยแน่นอนนะครับ แต่มันจะต้องสร้างความโดดเด่นให้กับสินค้าของเรา รู้ว่าสินค้าของเราคือสินค้าอะไร น่าสนใจและแตกต่างคู่แข่งอย่างไรนะครับ ที่สำคัญที่สุดคือจดจำเราได้ง่าย จะซื้อซ้ำจะบอกต่อก็ง่ายไปหมดเลยนะครับ ถ้าทำได้ขนาดนี้แล้วเนี่ย packaging ของเราจะเป็นตัวแทนช่วยคุณขายได้ในทุกที่ทุกเวลาที่เขาถูกโชว์ตัวอยู่เลยนะครับ แล้วอย่างนี้ยอดขายของคุณจะไม่เพิ่มขึ้นได้อย่างไรนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แบ่งปันข้อมูลดีๆให้กับ เอส เอ็ม อี บ้านเรากันด้วยนะครับ แล้วติดตามความรู้ดีๆเกี่ยวกับการออกแบบเพื่อให้สินค้าคุณดูดีขึ้นได้ที่ Facebook Page ดีไซน์ดีมีแต่รุ่งนะครับผม แล้วเจอกันนะครับ